ครับ สวัสดีครับครับ JibJib channel ครับ วันนี้คอนเทนต์อะไรตามไปดูกันครับ ที่ไม่ออกไปไหนนะครับ กับ JibJib channel ครับ นี่ครับเสบียงครับ นี่อีกหนึ่งนะครับ
ไม่หมดเท่านี้นะครับ อีกรอบครับ แวว
คอนเทนต์นี้เหมือนมารีวิวสินค้า
แวะซื้อของมาเรียบร้อยนะครับ วันนี้โฆษณาของกินให้ฟรีเลยนะครับถุงนี้ใช้ซ้ำได้นะครับ ได้มายังไงปกติไม่ได้เกิน150 บาทเราแถมซื้อเกิน150 บาทเราแถมถุงฟรีนะครับแถมถุงฟรี
วันนี้วันแรกของคอนเทนต์นะครับจัดให้หนักก่อนครับ
ยังชีพ4 วัน
ชินนะครับสารพัดรสอามีปัง ไม่เจ็บ มาเย็นตาโฟ มาม่าต้มยำกุ้งยำยำจัมโบ้เย็นตาโฟหม้อไฟอีกแล้วไวไวหอยลายผัดชานิชชินปูผัดผงกะหรี่ นิชชินต้มยำกุ้งน้ำข้นนิชชินปูทะเล อาหารทอดปลากระป๋องตาแม่ครัวน้ำพริกตาปลาแว่นอาหารเช้าขนมปังนมข้น ดัชมิลดีไลท์น้ำตาล 0.1% ดัชมิลดีไลท์น้ำตาลน้อยโคลา โกแก่เม็ดฟักทองตามือเล็กซ่าบาร์บีคิวเลร็อก ซีฟู้ดหนึ่งอย่างนะครับอันนี้พิเศษไม่เสียตังค์เทพไทยครับ